แล้วนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปรับ iPhone17ProMax ด้วยถ่ายด้วย iPhone17 ProMax เหมือนกันฮะ เดี๋ยว ผมถ่ายดูเผื่อเพื่อนๆไม่รู้ครับ หรือว่าเพื่อนๆไม่แบบหาว่าผมโม้เปล่านี่ ผม มารับ เครื่องหนึ่งแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปรับ iPhone17 ProMax ที่ AIS กันดีกว่า นี่ข้างหลังผมก็คือ Apple Store CentralWorld นะฮะ โอ้โห หน้าใกล้ไปปะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไงเรา เดินไปเอา ไปรับ iPhone17 ProMax กันดีกว่าฮะ นี่ก่อนไปเราก็ดูบรรยากาศที่นี่ก่อนนะครับ ว่า โอ้โห ดูตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะ คนยังเยอะอยู่เลยฮะ บรรยากาศสดๆเลยนะครับเนี่ยวันแรกครับ Day 1 ครับผมในการรับเครื่อง iPhone 17 ครับผม ที่ CentralWorld นะฮะ Apple Store ไปฮะ เราเข้าไปในห้าง CentralWorld กันดีกว่า บรรยากาศในห้างก็ ค่อนข้างที่จะ คนน้อยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ คนก็น่ายังไปทำงานกันอยู่เนาะ เราก็ มา ลางานเลย มารับ iPhone 17 โดยเฉพาะนะเนี่ย ไปรับกันดีกว่า ถ่ายด้วย iPhone17 ProMax อ่ะงงดิ งงงง เกี้ยไปถ่ายแบบ เขาเรียกว่า intro ข้างหน้ามา โอ้โห หน้านี่ไหม้เลย <laughs> แต่โคตรแรง นี่นะ เราเดินมาแล้วผม ถึงส่วนของ AIS นะฮะคนโคตรเยอะเลย โอ้โห ต่อคิวกันเยอะมาก คือ เราจองมาแล้วนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเราจะได้คิวตอนไหนนะเนี่ย แต่จริงๆอ่ะ เราได้แล้วนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โหบรรยากาศคนอย่างเอาฮะ เฮ้ยขอโทษครับ พอดีจองมาแล้วอะครับ
จองไว้ของ Serenade หรือว่า AIS คะ
ของเซเนตครับผม
เดี๋ยวลูกค้านั่งสักครู่นะคะ
ได้ครับ นั่งไหนครับ <laughs> เราจองไม่ถูก ไม่ได้มาซื้อแบบ โอเปอเรเตอร์นานมาก เพราะว่าจองไม่ทัน <laughs> นี่ฮะ แล้วก็มารอโซนของเซเนตครับผมโอ้ก็ดีพีอยู่นะ คือตอนนี้เป็นการ นั่งรอครับผม ก็คือลองนั่งรอจ่ายเงินนะครับ แล้วก็จ่ายเงินคือได้เครื่องแล้วส่วนแล้วก็คือ นั่นแหละครับตามโปร <laughs> ก็ดีอยู่นะ ก็คือจองมาก็คือแต่ว่าการจองคือต้องแข่งขันกับคนอื่นพอสมควรเนาะ แล้วท้ายสุดแล้วเราก็ได้มานั่งรอแบบชิลๆนะฮะตรงนู้นจะมีกาแฟด้วยแต่ผมหยิบน้ำเปล่ามาเกรงใจจังไม่รู้ว่าหยิบฟรีหรือเปล่า ก็เลยหยิบแค่น้ำเปล่ามา <laughs> แล้วไม่ฟรีนี่ฮานะ แถมของแถมนี่ครับเราได้ของแถมแล้ว ไม่แน่ใจของแถมเรามั้ง เครื่องมาแล้ว นี่ครับแล้วเครื่องก็มาแล้ว นี่ครับ เครื่องของเราสีเงิน Action button สวยนะ แล้วเราก็ได้มาแล้วฮะที่ AIS ก็โหดูคนดิ โคตรเยอะ กว่าได้มาโอ้โหดูคิวยาวโคตรเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เรานั่งชิวๆนะ ได้มาแล้วโอ้โห ต่อกันดีกว่าโอเคเรียบร้อยครับเรา ได้มาแล้วสำหรับiPhone 17 Pro Max ที่ AIS Shop นะฮะใช้สิทธิ์เนตเอาโอ้โหก็ บรรยากาศค่อนข้างที่จะคนเยอะมากเลยนะบรรยากาศแบบ ตอนแรกผมมาก็ประมาณบ่ายโมงนะตอนนี้ก็บ่ายครึ่งอะไรเงี้ย คนต่อคิวเยอะมากแต่ว่าสิทธิ์เนตก็จะดีหน่อยเพราะว่าแบบ เราจะมีห้องส่วนตัวให้ เข้าไปนั่งรอนะ ก็ค่อนข้างที่จะสบายนะรอนานหน่อยแต่ก็นั่งชิวๆนั่งแบบกินกาแฟอะไรเงี้ย ทำอะไรก็ไปกินเพื่อกินแต่น้ำเปล่า <laughs> นี่แหละก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีครับเขา ถ้าเกิดเป็น Apple Store เนี่ยจะต้องแบบก็คือเอากล่องกลับไปอะไรได้เลยนะแต่เป็นของ AIS เนี่ยเขาก็จะมีให้ตรวจเช็คเครื่องเนาะตามระเบียบนะฮะก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละ <laughs> อย่างไงก็ ผมลาไปที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยฮะติดตามมาด้วยนะ <laughs> เจอกันฮะ